สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี จอนนี่ทั่วประเทศไทยที่เคารพครับ คลิปนี้ผมเอาบุญมาฝากทุกๆท่าน อยากให้ทุกท่านได้มาเห็นคลิปนี้ อยากให้ท่านได้มาเห็นอีกหนึ่งความเดือดร้อนของชาวบ้าน คลิปนี้ครับ เรื่องราวเกิดขึ้นนะครับ ผมเพิ่งทราบข่าวว่ามีชาวบ้านนะครับ ที่อำเภอบ้านเกิดของผมได้รับเหตุบ้านถูกไฟไหม้ครับ ผมจึงเดินทางมาให้กำลังใจ เอาบุญมาฝากทุกๆท่านไปไปพูดคุยบ้านหลังนี้ครับ ตั้งอยู่ที่บ้านยอดดอนชี ตำบลกุดชมพู อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งเป็นบ้านเกิดของผมเองครับ ผมเพิ่งทราบข่าวจากญาติพี่น้องใช่ครับเลยครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้ไม่เจ้าของบ้านป่ะครับ
เจ้าของบ้านครับผม้
โอ นี่ครับมาเจอเจ้าของบ้านพอดีเลยครับอ่ะมาเหตุเกิดเมื่อวันที่เท่าไหร่นะครับ
แล้วก็
วันศุกร์ที่สิบสามที่ผ่านมากุมภาที่ผ่านมานี้ไม่รู้ครับเหตุเกิดเวลาประมาณ
ครับ สามทุ่มกว่าครับพอดีผมนอนอยู่ทั้งลุมนี่นะครับปีห่วยประมาณห้าร้อยเมตรหกร้อยเมตรนะครับ
สามทุ่ม อ๋อ
สามทุ่มกว่าพอดีทั้งข้างบ้านก็โทรเอื้อนขึ้นมาว่าไฟไหม้เฮือนว่า
โอ
ก็จังได้ขึ้นมาตั้งน้ำหดแล้วก็อ่าฮะ
้ เอาบ่ท่านเลยแม่นบ่ครับ
ไฟมันไหม้อยู่ตรงทางเข้าประตูนี่ครับมันจะมีตู้ใหม่อยู่นี่
อ๋อ
ถัดจากตู้เล็กมามันจะเป็นตู้ใหม่นะครับคือจังใหม่อยู่หลังตู้ใหม่แต่ว่าพอมันติด
นี่คือ นี่คือความเดือดร้อนที่ไม่อยากให้เกิดกับครอบครัวใครครับหากเกิดแล้วสำคัญที่สุดคือกำลังใจที่มีให้กันคลิปนี้ผมเอาบุญมาฝากทุกท่านนะครับผมนะครับพี่แกคุณพี่ซื้อพี่ยังครับ
สันติสวัสดิ์พงศ์ครับ
สันติสวัสดิ์พงศ์นะครับบ้านยอดดอนชีตำบลกุดชมพูอำเภอพิบูลมังสาหารนะครับผมขอกำลังใจจากพี่น้องคนละห้าบาทนะครับโอนเข้าบัญชีพี่แกถือว่าทำบุญช่วยเหลือครอบครัวหนึ่งครอบครัวครับนะครับมือนี้ผมเปิดทางบุญผมร่วมทำบุญให้กับครอบครัวคุณพี่ สองพัน บาทด้วยครับพี่เด้อ
ครับผมครับ
อ่านะครับ สองพัน บาทจากครอบครัวจอห์นนี่มือปราบนะครับจากครอบครัวจอห์นนี่มือปราบร่วมทำบุญให้กับคุณพี่ สองพัน บาทและหากท่านใดที่เป็น เอฟ ซี ผมนะครับมีจิตศรัทธาอยากร่วมเพาะบุญกับผมนะครับคนละห้าบาทเลขบัญชียังครับพี่มีเลขบัญชีป่ะอ่านี่เลขบัญชีเลยครับนายสันติสวัสดิพงศ์นะครับสอง สอง หก สาม สี่ ศูนย์ สอง เจ็ด เจ็ด เจ็ดกสิกรไทยสาขาพิบูลนายสันติสวัสดิพงศ์เลขบัญชีสอง สอง หกขีดสามขีดสี่ศูนย์สองเจ็ดเจ็ดขีดเจ็ดนะครับสาขาพิบูลมังสาหารธนาคารกสิกรไทยน้ำใจคนละเพียงคนละห้าบาทเพื่อให้กับครอบครัวพี่เขาได้สร้างบ้านเรือนหลังใหม่นะครับ ท่านท่านใดที่ร่วมทำบุญร่วมกับผม ขอให้ทุกท่านเจริญรุ่งเรือง เงินทองไม่ขาดมือ ให้พบเจอแต่ความสุขความเจริญ โอ้เบิร์ดเลยเนาะพี่เนาะบ่ยั่งเลยเนาะ
แม่นค่ะก็เบิดทั้งหลังค่ะ
เบิร์ดหลังเลยอ่ะสองสั่นเลยหมดนี่
ครับ
ค่ะ
โอ้ว่าเบิ่งทางขางพี่เออกล่องว่าเบิ่ง
โอ้มันติดอันนั้นล่ะมันก็ได้มันมัน
สาเหตุเกิดจากหยังล่ะพี่
มันอยู่
ไฟลัดวงจร
เออนั่นประมาณนั้น
แต่คนตัวตอนตอนไฟลุกนี่บ่มีคนอยู่เนาะ
แม่นมันบ่มีมันบ่มีผู้อยู่ที่แรกมันน่าสิติดอยู่หลังตู้หรือว่า อยู่แถวเพราะว่าหลังตู้มันเคยมีไฟแช็กอยู่หั่น
อ๋อ
มันมีก็มีขีดจวดวาง
อ่าช่วงนี้หน้าร้อนนะครับฤดูร้อนนะครับฝาก
ออกพรรษานั่นล่ะมันพอดีเลย
ฤดูร้อนฝากทุก ๆ ครอบครัวฝากพี่น้อง เอฟ ซี ผมทั่วประเทศนะครับ ใช้ความระระมัดระวังนะครับ เฝ้าเฝ้าระวังบ้านเรือนของตนนะครับ ทรัพย์สินมีค่าของตนนะครับ ไฟฟ้าลัดวงจรอ่าเหตุพวกนี้ไม่อยากให้เกิดกับครอบครัวไหนครับ หากเกิดแล้วนี่ครับกำลังใจมีให้ ผมเพิ่งทราบเพิ่งทราบข่าวจากอ่าพี่น้องผมบอกว่าไอ้จอนนี่ไปเบิ่งอ้ายเพิ่นแน่ว่าสั่นอ่าผมจึงเดินทางมาเอานำกำลังทรัพย์เล็กๆน้อยๆมอบให้ สองพัน บาทนะครับสำหรับท่านใด เอฟ ซี ผมที่อยากร่วมบุญนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับเผื่อมีผู้ใจดีนะครับ อยากจะทำบุญอ่าโอนโดยตรงเข้ากับบัญชีของคุณพี่แกเลยนะครับ นี่คือผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนอุอ่าเกิดเหตุอุทกภัยครับเอ้ยไม่ใช่อ่าอัคคีภัยครั้งนี้ครับอัคคีภัยนะครับ โอนตรงเข้าบัญชีนี้เลยนะครับ สองสองหกขีดสามสี่ศูนย์สองเจ็ดเจ็ดขีดเจ็ดนะครับ สาขาพิบูลกสิกรไทย โอ้กล่องแพทย์มึงครับนาสิโตน หมดอย่างยังเลย ไม่เหลืออะไรเลยครับ นี่คือบ้านเรือนโดนไฟไหม้นะครับ ที่บ้านยอดดอนชีตำบลกุดชมพูอำเภอพิบูลมังสาหารนะครับอ่า โอ้น่าสงสารครับ อ่ะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่แกนะครับ แกก็คงจะเศร้าเสียใจเหตุการณ์เพิ่งผ่านมาไม่กี่วันนะครับ วันนี้ผมก็ได้เดินทางมาให้กำลังใจได้ร่วมทำบุญกับพี่แกนะครับ แล้วก็หากท่านใดนะครับ อ่าอยากจะ ร่วมบุญนะครับ ก็โอนตรงเลยนะครับ ไม่ต้องผ่านใครเขาไปเข้าบัญชีของพี่แกเลยนะครับอ่าขอเป็นกำลังใจไอ้ครับ เป็นกำลังใจไอ้เด้อครับอ่า
ครับผมครับขอบคุณครับ
อ่า เป็นกำลังใจ
ขอบคุณค่ะ
เป็นกำลังใจให้ไอ้นะครับก็หวังว่าเดี๋ยว เอฟ ซี ผมพี่น้องผมมันก็จะร่วมเฮ็ดบุญน้ำอยู่ดอกนะครับ
ครับผม
ครับ ครับ ครับใครเห็นคลิปนี้แล้วขอให้ร่ำรวยครับ ฝากกดแชร์หน่อยนะครับเด้อเพื่อจะมีคนร่วมบุญกับผมนะครับอ่าเพื่อจะช่วยเหลือครอบครัวนี้ครับอ่าลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ